สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับ ช่องสำหรับนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับ เราก็จะรวบรวมนวัตกรรมและเทคโนโลยีเกี่ยวกับ programming และวงจรด้านฮาร์ดแวร์ไว้ด้วยกัน วันนี้นะครับเราจะมาออกแบบวงจร ไอ ซี Max สี่แปดห้า ในการสื่อสาร modbus RTU หรือ อาร์ เอส สี่แปดห้า นั่นเองนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในงานด้านการสื่อสารตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็เครื่องจักรต่างๆที่มีโปรโตคอลเป็น modbus RTU นะครับ เราก็สามารถเอาไปใช้ได้ ส่วนเทคนิคต่างๆในการใช้งานนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้มีตัว isolate ในวงจรเนาะ แต่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็คลิปต่อๆไปพี่สืบก็จะเพิ่ม option ต่างๆในการออกแบบวงจรและเขียนโปรแกรมเพื่อจะให้ชิ้นงานและผลงานเราของเรานะครับ มีคุณภาพและก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับ ที่จะเสริมเข้าไปนะครับสำหรับจะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ตัว Max สี่แปดห้า นะครับ ที่จะนิยมใช้ในการสื่อสารในด้าน เอ่อ พี แอล ซี นะครับ ฮาร์ดแวร์ เอ่อ และเซนเซอร์ต่างๆนะครับ ก็จะใช้เบอร์ Max สี่แปดห้า นะครับ จริงๆมีหลายเบอร์นะครับ แต่ว่าผมแนะนำเป็น Max สี่แปดห้า ก่อนเนาะ และจะมีขารุ่นนี้จะเป็นแบบ control นะครับ จะมีขา control ก็คือขา C นะครับ C Max ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องใช้ขานี้ control นะครับ คู่มือนะครับ ตัว Data Sheet ของตัว Max สี่แปดห้า นะครับ ก็จะมีหลายเบอร์เนาะ นี่เราก็จะใช้ตัวนี้ Max สี่แปดห้า ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บเราก็มาดูเนาะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมใส่ขอใส่ pin หน่อย ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ pin เนาะ ผมจะใช้ connector นะครับ เค เอฟ หนึ่งสองแปด หนึ่งตัวไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว pin สองจุดห้าสี่ นะครับ สี่ pin นะครับ หนึ่งตัว โอเค ผมก็เทคนิคง่ายๆเนาะ ก็ทำแค่นี้พอ ก็สร้างขา สร้างเส้นเข้ามานะครับ ปุ๊บ แค่นี้ ผมชอบใส่จุดจ้ำด้วยนะครับ เท่ดี จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ตรงนี้ แต่ผมใส่กันเหนียวไว้นะครับ นะครับ โอ้ ไม่พอนะ อันนี้มีสาม แล้วก็ต้องมีไฟเลี้ยงด้วยเนาะ อ่า ไม่พอ ถ้าไม่พอนะครับ เราจะเปลี่ยนเราก็ใส่คลิกขวาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กด replace นะครับ ปุ๊บ เราเอามาเอา ห้า พินตัวนี้ใส่ลงไปแทนนะครับ นี่ใส่แล้ว เห็นไหม ไม่ต้องทำใหม่เนาะ ตั้งชื่อก่อนเนาะ ดี ไอ นี่ตั้งชื่อ สร้าง ดี ไอ ขา ดี ไอ เนาะ ขา C max นะครับ C underscore max นะครับ สี่แปดห้า นี่ นะครับ ขา อาร์ โอ ขา ดี ไอ ขา ซี แม็ก ขา อาร์ โอ ขา ดี ไอ เนี่ยต่อ ที เอ็กซ์ นะครับ มันก็คือ ที เอ็กซ์ เนาะ อืม ขา อาร์ โอ ก็ต่อ อาร์ เอ็กซ์ นะ มันก็คือเทียบเป็น อาร์ เอ็กซ์ นั่นแหละนะครับ เราก็จะมาตรงนี้ ห้า โวลต์ เนาะ ใส่ ห้า โวลต์ ลงไป ความไฟ ห้า โวลต์ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นกาว เราก็มาสร้างตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็เป็น A ตรงนี้เป็น B อ่า แล้วก็เซฟนะครับ เซฟ เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะมีตัว อ่า ที่เกี่ยวกับแรงดันนะ ก็เทียบไว้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ก็เป็น อาร์ สิบ เค หมดเลย แล้วก็จะมี ยี่สิบ เค ต่อระหว่าง ห้า โวลต์ มา A นะ แล้วก็กาวมา B แล้วก็ต่อคอมคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอห์ม มีแค่นี้เองครับ วงจร โอเค เราไปออกแบบวงจรกันเลยครับ ฟ้าบมาแล้วเนาะ นี่ แล้วก็มาวางอย่างนี้ก่อน วางอย่างนี้ก่อน ผมจะให้ A กับ B เข้าฝั่งนี้นะ เออ อ่ะ ดูสวยงาม เราก็จัดช่องไฟก่อนให้มันดูสวยงาม ดูเว้นช่องไฟให้มันดูดีๆเนาะ โอเค เมื่อเว้นดีแล้วเราก็มาปรับขนาดตัวหนังสือให้เท่ากันนะ มาที่ตัวนี้ ดูรูปประแจนะครับ อ่า แล้วก็มาที่ไซส์ ไซส์ ผมเอา ศูนย์จุดแปด นะ ศูนย์จุดแปด เล็กๆหน่อย อ่า ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ อ่ะ พอได้ไซส์ที่ต้องการแล้ว เราก็ปรับให้มันอ่านได้ง่ายๆเนาะ เราก็หมุนเอา เรียบร้อย คราวนี้มาดูใน อ่ะ ผมเซฟก่อนนะ ปุ๊บ มาดูกลับมาดูที่ Schematic เนาะ Schematic เนี่ย พวกตัว R เนี่ย มันเป็น หกสิบ กว่าเลยนะ เพราะผมไปก๊อปงานเก่าผมมานะ ผมไม่ได้วาดใหม่เนาะ ผมทำงานเร็วๆนะครับ คราวนี้มันเรียงมาไม่ ไม่ตรงเนี่ย เพื่อนๆลองมาดูนะ กดตรงนี้ปุ๊บ มันก็เรียงจาก หกสิบเอ็ด หก อะไรเนี่ย มัน มันไม่ มันไม่โอเคนะครับ จริงๆ มันไม่ มันไม่สวยงาม เราก็ควรที่จะมาที่ U ยู แอล พี ยู แอล พี นี่เป็น option เสริมนะ เราก็มาดูรีบตัวนี้นะครับ แล้วก็จะให้มันเรียงข้อความอัตโนมัติเนาะ เรียงตัวตัวเลขอะตัว name มันนะครับ เราก็ต้องหาคำว่า renumber นะครับ renumber sheet ตัวนี้นะ renumber sheet กดไป โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะอ่าถ้าใครไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ก็ต้องไปดูนะ มันจะฟ้องว่าเราติดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ลองไปดูว่า library เราโหลดมาแล้วไม่ได้เปิดอะไรหรือเปล่านะครับเอ่อถ้ามันเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นแบบนี้ก็กดโอเคอ่ามันก็จะไล่อัตโนมัติเลยตรงเนี้ยนะครับอ่าพอไล่เสร็จแล้วกดมาที่ตัว switch to board นะ มันก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม นี่ตามนี้ เรียงได้สวยงามเลยนะอ่าสวยงาม ผมก็จะ balance นิดนึงนะอ่าก็ลากเส้นนะครับ ผมก็จะเอาเนี่ยลากเส้นแล้วก็มา to route ly เนาะแล้วก็มาเลือกขนาดเส้นนะครับ ศูนย์จุดสาม A นี่ A ก็ต้องไป A เนาะเราก็ดูก่อน A อยู่นี่นะ A อยู่ฝั่งนู้นเลย เห็นไหมผิดด้าน ผิดด้านทำไง ผมไม่อยากย้ายนี่แล้วนะ หมุนนี่เอาครอบเลยนะครับก็ตัวนี้ครับ group group เสร็จแล้วก็มาที่ move คลิกขวาข้างนอกเนาะ move กลุ่ม แล้วก็คลิกขวาดูนะครับปึ๊บเนี่ยโอเคมาแล้วอ่ะเราลองกดตัว Listenet Listenet ก่อนนะปุ๊บเราก็จะเห็นอ่าโอเค ตามนี้อ่ะลากเส้นต่อนะ A มา A นี่นะ B มา B นี่ก็ A ก็ B เข้าตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนๆ แต่ผมชอบอย่างนี้มากกว่า โอเค ต่อมา ห้า โวลต์ เห็นไหม ห้า โวลต์อยู่นี่ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำทีหลัง เรามาดู ห้า โวลต์ตรงนี้ก่อน ลาก ตรงนี้เรา ห้า โวลต์นี่เอากระแสใหญ่ขึ้นเลยก็ได้ เราเอา ศูนย์จุดสี่ ให้เส้นใหญ่ขึ้นเนาะ ให้มันไฟมันเดินดีๆหน่อย อ่ะ ปุ๊บ ห้า โวลต์ชิปนะ เราก็ลากมานี้ รอบนอก รอบนอก แบบนี้ เหลื่อมกันนิดหน่อยก็ไม่ได้ครับ ปั๊บ นี่ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ต่อมาเราก็มาดู ห้า โวลต์อยู่ไงอีก นี่ ห้า โวลต์ นี่ สวยงาม สวยงาม ผมก็จะไปเดินเส้นสัญญาณนะครับ ก็กลับมาเป็น ศูนย์จุดสาม เหมือนเดิม มา อาร์ โอ ก่อนนะ อาร์ โอ ตรงเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาวาดตรงเส้นข้างในตรงนี้ก่อน นี่ อาร์ โอ ดี ไอ นะ C Max นี่รวมกัน ลากมาอย่างนี้ก็ได้นะปึ๊บ เห็นไหม สวยงาม สวยงาม แล้วก็นี่ C Max ขา control นะ เวลาเขียนโปรแกรมเนี่ย แบบรุ่นที่ไม่ auto นะครับ ก็ขา control แล้วลากมา กดคลิกเมาส์กลางนะครับ ปุ๊บ กดคลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งทีเนี่ย มันจะลากมานี่ มาตรงนี้เราคลิกเมาส์กลางหนึ่งทีนะ กดคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้เลย ต่อมา อาร์ โอ นะ อาร์ โอ ก็มาตรงนี้ใช่ไหม เราก็ตรงนี้เรามาด้าน bottom แล้ว เข้ามาด้าน bottom เลยครับ ลากมาตรงนี้ กดคลิกเมาส์กลาง ไปตรงนี้ดีกว่า นี่ D ตัว ดี ไอ นะ เราจะลากอ้อมไปข้างนอกก็ได้นะ แต่ผมกลัวเรื่องสัญญาณนะครับ กลัวเรื่องสัญญาณ ผมจะลากเป็นเส้น top ผมพยายามให้เส้นมันเท่าๆกัน ในการที่สื่อสารมันจะได้ เอ่อ มีความเสถียรขึ้นนะครับ นี่ลากมานี่ โอ้ยไม่ได้ ชน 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 เอาไงดี อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว เราลบตรงนี้ออกก่อน นี่ เราเลื่อนตรงนี้ดีกว่า เห็นไหม มาตรงนี้ขึ้น นะครับ อ่ะ นี่ มาอย่างนี้ ใกล้เคียง ใกล้เคียง เรียบร้อย เห็นไหม อ่ะ เหลือไฟ ห้าโวลต์นะ เราก็เลือกที่เส้นเหมือนเดิม แล้วก็ปรับขนาดเป็น ศูนย์จุดสี่ ให้มันเท่ากับที่เราใช้ก่อนหน้านี้ เราก็ลากออกมา กดคลิกเมาส์กลางครับ เป็นอีกด้านหนึ่งแล้วเนาะ มาตรงนี้ เรียบร้อย เห็นไหม อ่า จากนั้นนะครับ เราจะสร้าง ground patch กันนะครับ เราก็มา Polygon นะ เลือกขนาด ศูนย์จุดสี่ ก็ได้ Isolation ผมอยากจะใช้ ศูนย์จุดสี่ เหมือนกันนะ แลกก็ใช้ สี่ นะครับ อันนี้ผมจะลากตัดแต่ขอบนี้นิดนึง เอาแค่นี้ดีกว่า แล้วก็พิมพ์กาวลงไปเนาะ จากนั้นผมจะดึงให้มันเท่ากันหน่อย เมื่อกี้มันไม่เท่านะ โอ้ย ดึงเข้ามา อ่า โอเค พอได้ตามนี้แล้วนะครับ เราก็กดปุ่มนี้ Listnet แล้วก็ลองดูซิว่ามันมีเส้นอะไรที่มันผิดปกติไหม โอเค ไม่มีเนาะ เรียบร้อยแล้ว อ่า ต่อมาผมก็จะเลือก text เนาะ แล้วก็พิมพ์ A กดโอเค อันนี้มันเป็นเส้นสีแดงไม่ต้องกลัวนะครับ layer นี่ก็เปลี่ยนเป็น T-page T-page นะ หรือ layer ยี่สิบเอ็ด ขนาดไซส์เนี่ยผมเอา หนึ่งจุดเจ็ด นี่ A สองตัวเลย ใช่ไหม อันนี้ก็เปลี่ยนเนาะ คลิกขวา แล้วก็เปลี่ยนเป็น B โอเค นี่ ตรงนี้เหมือนกันนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ใส่เหมือนกัน พิมพ์นี้ G พิมพ์เล็กพิมพ์เล็ก ตัว ศูนย์จุดแปด พอ นี่ G แล้วก็กด A อีกหนึ่งครั้งนะครับ พิมพ์ ห้า วี ห้า โวลต์ ตัวพิมพ์ใหญ่นะ โอเค ซ้าย ศูนย์จุดแปด นี่ ห้า โวลต์ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งนะ นี่มาไว้ตรงนี้ ตรงขา อาร์ โอ นะ ตรงเนี้ยต่อเข้า อาร์ เอ็กซ์ เลยนะ ไม่ต้องไขว้ กด A พิมพ์ C ไว้นี่ตัว control นะ แล้วก็กด A ที เอ็กซ์ โอเค นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อาร์ โอ เนี่ยต่อ อาร์ เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ ในตัว controller C ก็เอาไว้ขา control ของเราเนาะ แล้วก็ตัว ตัว ดี ไอ ต่อ ที เอ็กซ์ นะ เราก็พิมพ์ไว้อย่างนี้เลย กด save เดี๋ยวเราไปลองจำลองขึ้นมากันนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ นี่ เมื่อเรา render ออกมาเนาะ ก็จะมีขั้ว B A เห็นไหม A แล้วก็จะมี ground ห้า โวลต์ อาร์ เอ็กซ์ C และ ที เอ็กซ์ นะ เนี่ย เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเราก็สามารถทำตัวโมดูล อาร์ เอส สี่แปดห้า ได้เองนะครับ แล้วก็สามารถสร้างขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะ ส่วนเรื่องที่ใครจะเอาไปใช้ในงานด้านอุตสาหกรรม หรือเอาไปใช้ในงานด้านที่มี power factor เออ งานด้านไฟฟ้ากำลังนะครับ แนะนำนะครับก็ให้เพิ่มวงจรพวก isolation ลงไปด้วยนะครับ หรือเพิ่มหม้อแปลง isolate ลงไปก็ได้นะครับ และเราก็สามารถหรือเราสามารถเลือกเบอร์ตัว ไอ ซี สี่แปดห้า เนี่ยในการสื่อสาร modbus rtu เนี่ยเป็น ไอ ซี ตัว control ที่มี isolate อยู่ในตัวอยู่แล้วก็มีนะครับ เราก็สามารถเลือกใช้ได้ เดี๋ยวผมจะนำข้อมูลเหล่านั้นมานำเสนอแล้วไปหาข้อมูล ไอ ซี ต่างๆนั้นมาทำให้เพื่อนๆดูว่าเราสามารถออกแบบวงจรอย่างไร และเอาไปใช้งานได้อย่างไรนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีคำถามหรืออยากให้พี่สืบออกแบบวงจรอะไร แล้วก็ส่งวงจรมาให้พี่สืบดูก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่สืบช่วยออกแบบแล้วก็ช่วยทำคลิปสอนให้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนั้นต้องการนะครับให้ทางพี่สืบและทีมงานช่วยออกแบบวงจรให้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แอดไลน์มาคุยกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่สืบและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย